สำหรับคลิปของลาวพัฒนานะครับผมประจำวันศุกร์ที่ 24 ก็มีมาฝากเหมือนเดิมนะครับ ส่วนลาวพัฒนาพุธที่ผ่านมาต้องบอกว่าต้องขออภัยจริงๆที่ตัวเจาะผมไม่มานะครับ มาแค่เด่น 4 เด่น 4 มา 49 ครับ ผมคิดว่ามันจะเบิ้ล 44 หรือไม่ก็ 48 ดูดิ 42 84 ผมเจาะไว้อยู่นะครับ 4 คิดว่ามาล่างนะ คือในดูตัวเจาะผม 43 24 42 44 ไม่มานะครับ 8 ก็ 84 84 เข้ามาที่ 4918 เขาแยกกันนะครับ เอา 4 ไปอยู่หลักพัน แล้วก็ 18 ซึ่งตัวที่ไม่ได้จับให้นะครับ มี 78 58 42 45 โอ้โห ในตารางผมก็เข้าแค่เลข 4 แล้วก็เลข 8 นะครับ 9 ไม่มี 1 ไม่มีหลุดนะรอบนี้นะครับเด่นบนนี่ 4918 นี่หลุดเลยนะครับ ส่วนเด่นพุธนี่ยังเข้าที่เลข 4 นะครับ หลักร้อยก็ไม่มานะครับ 4 ไปหลักพัน โอ้รอบนี้ ปวดมากครับ <laughs> ออกแบบนี้นะครับ 48 ออก 49 โอ้ อ่ะก็เรามาแก้มือกันใหม่สำหรับวันศุกร์นี้นะครับที่ 24 นะครับผมมาดูเลขในตารางกันก่อนนะครับสำหรับเลขในตารางของรอบนี้ครับ เลขในตารางนะครับจะประกอบไปด้วยเลข 0 9 3 4 8 แล้วก็ 7 1 ครับตามนี้นะครับ 0 1 3 9 4 8 7 เด่นบนนะครับ เด่นบนรอบนี้น่าจะอยู่ที่นะสูตรเด่นบนผมได้อะไร 9 0 1 นะครับ เด่นบนน่าจะอยู่ที่ 9 0 1 นะครับ นะนี่คือชุดเด่นบน 9 0 1 2 นะครับ ส่วนเด่นวันศุกร์นะครับ ประกอบไปด้วย สูตรเด่นวันศุกร์รอบนี้ เด่นศุกร์4 5 6นะจากสูตรมันได้4 5 6นะครับ สูตรได้4 5 6สูตรเด่นที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือได้เด่น4 5 6ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยวางไปที่4 9แล้วก็เลข3นะครับหลักร้อย4 9 3ครับ เด่น2ตัวนะครับ วันนี้สายเหนื่อยผมให้เด่นไปที่9กับ0นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9กับ0 9x 0x ครับ ส่วนชุดเจาะถ้า9มานะครับ92 93 95 96 97ครับ ถ้า0มา03 04 07แล้วก็17กันที่28แค่นี้พอครับ10ชุดนะครับรอบนี้ผมจัดให้10ชุด3ตัวนะครับ907 917 417 497 903 แล้วก็ 928 6 ชุดนะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะ ผมเจาะให้แบบนี้ ส่วนชุด 4 ตัวนะครับ ผมให้ไปที่ 39 07 39 17 04 17 04 97 แล้วก็ 29 28 ครับ อันนี้คือชุด 4 ตัวที่ผมเจาะให้นะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้ อ่ะ ขอเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ ตกขอบนะ 3907 3917 2928 0417 แล้วก็ 0497 นะครับ ในตารางอาจจะไม่มี 2 แต่ก็กันไว้ก็คือ 2992 ทีนี้มาดูเด่น 2 ตัว เด่นอะไร 2 ตัวผมชอบ 93 97 04 07 17 แล้วก็ 03 ครับ 97 03 04 07 17 93 นะครับ 6 ชุดที่ชอบนะครับ 93 97 03 17 07 04 ครับนะ ชุดที่คิดว่าเด่นนะครับ 04 07 17 97 03 93 ครับ ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี 9 กับ 0 คิดว่า 0 น่าจะมาได้ หรือไม่ก็ 9 นะครับ น่าจะไม่พลาดวันนี้ เด่นวันศุกร์ที่มันไม่หลุดอีก 3 ตัวที่มันมาประจำก็คือ 680 นะครับ 680 ล่าสุดออกวันศุกร์ที่ 3509 นะครับ 0 มา ในรอบนี้มันจะมี 6 ไหม ซึ่ง 6 ผมก็ไม่ได้จับเด่น ในรอบนี้มีแค่ 96 ที่ผมจับแต่ไม่ได้ให้เด่นมาก ก็จะมี 8 ผมก็จับแค่ชุดเดียว 28 นะครับ มันจะหลุดหรือจะยังไง ปกติวันศุกร์อะ 8 ไม่ค่อยหลุดนะ เพิ่งหลุดรอบงวดล่าสุดนะครับ 3509 ครับ 35 09 รอบนี้ 680 แต่ 0 นี่เริ่มมารอบที่แล้ว 09 นะ รอบนี้อาจจะเป็น 07 ไหม เลขสวยไหมสวยครับ รอบนี้เพราะเด่นที่ผมทำตอนนี้มันได้ 9 กับ 0 มีเปอร์เซ็นต์มาครับ อ่ะรอบนี้ลุ้น 3993 นี่มาบ่อยนะถ้าเป็น 3993 นี่ก็คือทะเบียนบ้านใหม่ของแอดพอดีมาอีกรอบไม่เสียหลาย 29 วันเกิดยังไม่มาสักทีลุ้นอยู่ 29 วันเกิด 29 มีนา29 มีนาจะมาไม่ 29ผมก็ลุ้นอาจจะไม่มีในตารางแต่ผมก็จับให้นะชอบ 2992 จัดไปครับคิดว่ามาได้ไหมเป็นไปได้เหมือนกันครับ 39 มาบ่อยแล้วอาจจะมา 29 ซึ่งตัวที่ผมไม่เน้นส่วนมากอาจจะมาลองสังเกตดูนะบางทีตัวเน้นผมไม่มาก็มีนะ 28 ผมไม่เน้นหรืออาจจะให้มันมา <laughs> แต่ดูแล้วก็มีสิทธิ์วันนี้ผมว่าน่าจะนะครับดูจากแนวทางที่มันควรจะเป็นแล้วรอบนี้ไม่น่าจะหลุดครับวันศุกร์ก็ขอให้เป็นวันศุกร์ที่มีความสุขกันทุกคนนะครับผมงวดที่ผ่านมาผ่านมันไปงวดนี้เรามาลุ้นกันใหม่ครับ 20:25 น.ลุ้นลาวพัฒนาจะมี 9 มี 0 หรือเปล่าซื้ออะไรก็ได้คอยมี 9 กับ 0 ต้องมีให้เห็นในวันศุกร์ที่ 24 นะครับโชคดีครับ